ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้เราจะต้องอะไร ย้อนกลับไปดูแนวทางของชาวซะลัฟในอดีตว่าพวกเขานั้นได้ชี้แจงอะไรบ้าง ว่าหลักสูตรของแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในการอธิบายถ้อยคำคำปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อยู่ในแง่ใดหากเราใส่กระดุมเม็ดแรกผิดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ที่ผมบอก ไม่ว่ากลุ่มใดที่ให้คำว่าลาคอลิก็เขาจะไม่เยเส แม้กระทั่งคุณจะยก หะดีษอัลกุรอาน ที่ยืนยันว่านี่คืออิบาดะห์แต่เขาบอกว่า อิบาดะห์ มันไม่ได้มีความหมายที่อยู่ในคำว่าลาอิลาฮะคำว่าลาอิลาฮะนั้นก็คือในเรื่องของการสร้าง ดังนั้นการที่เขาเชือดสัตว์ปีให้กับสิ่งอื่นการที่เขาขอดุอากับคนตายเขาบอกว่าไม่ใช่เป็นการตั้งภาคีเพราะการตั้งภาคีคือการที่เราเชื่อว่าอัลลอฮ์มีสององค์นั่นเอง ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีหม่านชุบฮะเหล่านี้ถือว่าเป็นชุบฮะที่แรงมากและชุบฮะที่สองลาฮากิมียะตะอิลลัลลอฮ์ก็ถือว่าเป็นชุบฮะที่แรงมากแรงจนกระทั่งท่านอาลีบินอบีตอลิบบอกว่ากะลิมะตุฮักกินอูรีดะบิฮาบาติน มันคือถ้อยคำที่ถูกต้องแต่แอบแฝงเนื้อในต่างๆของมันเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดเพราะมนุษย์พี่น้องผู้ที่มีหม่านขาดไม่ได้ที่จะต้องมีรัฐขาดไม่ได้ที่จะต้องมีผู้นำ แม้กระทั่งฟิตเราะห์ของ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีหนึ่งพี่น้องแม้กระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเรายืนยันเมื่อก็ถามว่าแล้วใครสร้างอัลลอฮ์ล่ะ เราบอกว่าอัลลอฮ์ทรงเอกะทรงหนึ่ง กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮ์ทรงเอกะ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีหม่านถ้าหากว่าเราไปขัดกับฟิตเราะห์เนี่ยแน่นอน ไม่มีใครพี่น้องผู้ที่มีหม่าน หากพระเจ้ามีสององค์ แน่นอน การบริหารการจัดการมันก็จะล้มเหลวดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในแต่ละพื้นที่ถ้าหากว่ามีผู้นำหลายคนมีหลายคนแน่นอน การจัดการเหล่านี้มันก็จะล้มเหลวเหมือนกับฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นในอดีตในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งจวบจนถึงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เลยบรรดานักวิชาการใน300ปีแรกเขียนหนังสือตำราชัรฮุสซุนนะห์เพื่อที่จะให้เรานั้นออกห่างจากฟิตนะห์ต่างๆของกลุ่มต่างๆที่เป็นกระแสความคิดเข้าใจคำว่าปฏิญาณตนคาดเคลื่อนนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม